วันนี้นะคะอ้าย
อ่ะเป็นใครครับแหม่ม
ก็เรียกว่าเป็น อะไรล่ะคือเวลาเราขับรถเราก็จะเปิดฟังวิทยุโน่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
อืม ครับ
อันนี้ก็คือมาอันเดียวกันเลยกับดีเจปูเป้จำดีเจปูเป้
จำดูจะจำได้อ่ะ
นี่คือแขกรับเชิญของดีเจปูเป้
อ๋อ
ที่คุยจริงๆแล้วเนี่ยแม่มาก็สนใจแขกรับเชิญคนนี้
อืม
แล้วก็รวมทั้งดีเจด้วย
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนั้นเราติดต่อดีเจปูเป้ได้ก็มาคุยแต่ว่าแขกรับเชิญเนี่ยคนนี้ไม่อยู่ไปต่างประเทศ
ครับ อืม
วันนี้เขากลับมาแล้ว
อ่า
แหม่มก็เลยเชิญคือจากการฟังแล้วรู้เลยว่าแขกรับเชิญคนนี้เนี่ยโอ้โห มีภูมิธรรมอ่ะ
อืมอืม
นะคะแล้วยิ่งน่าทึ่งเข้าไปอีกพอรู้อ่านประวัตินะโอ้โหอายุน้อยมาก
อืม
24 ปีเอง
24 ปี24มีภูมิธรรมแล้ว
มีภูมิธรรม
แหม่มจำได้ไหมตอนเรา24เนี่ย เรามีภูมิธรรมสูงมาก <laughs> จำได้ไหมแหม่มใช่ไหมเย็นเย็นมาเราไปหาอาธรรมกันทุกคืนนะจำได้ไหม
จำได้ ไปที่อโคจรตลอดเวลา
เออสองคนเรานี่นะ <laughs> เราอาธรรมเราแรงมากตอนนั้น24กำลังแรงมากเลยนะ30เรายังไม่หยุดนะครับ
แต่ตอนนี้ล่ะ
<laughs> ตอนนี้หยุดแล้ว
เราไป รู้จักเลยนะคะคุณขุนเขา สินธุเสน เขจรบุตรนะคะสวัสดี
อ่า
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่ะ
ับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเก๋มากเลยนะชื่อขุนเขานะฮะ
ขุนเขาแล้วชื่อเล่นรู้ไหมชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ภูครับภูแบบภูเขานะฮะไม่ใช่ภูกระดึงนะครับ
เออ เออนะเออเออ
จริงๆต้องอยากบอกที่มาของชื่อนี้ก่อนเพราะว่าที่มามันไม่ธรรมดาจริงๆแล้วเนี่ยแม่ตั้งชื่อนี้ให้เพราะว่าอยากให้เป็นเหมือนขุนเขาคือขุนเขาเนี่ยถึงแม้มันจะดูแล้วมั่นคงแข็งแกร่งไม่หวั่นไหวแต่มันก็เป็นที่พักพิงให้กับนะครับเราสิงสารสัตว์ให้กับ
เออเออ อืม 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 อืม
อ๋อ
อืม
ต้นไม้ใบหญ้าให้กับหลายๆสิ่งได้ดูแล้วสบายใจคือพูดง่ายๆว่าถ้าผู้ชายคนหนึ่งเป็นอย่างขุนเขาได้จริงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาจะเป็นผู้นำที่ดีได้และเป็นผู้นำที่
ค่ะ
อืม
อ่อนโยนด้วยเพราะว่าเขาจะแข็งแกร่งภายนอกแต่ภายในของเขาเนี่ยจะอ่อนไหวอ่อนโยนนะครับผมก็
อืม อ๋อ
อืม
พยายามทุกครั้งที่ตัวเองนึกว่าอยากจะเป็นผู้ชายแบบไหนจำชื่อที่แม่ตั้งไว้ว่าขุนเขาไม่พลาดแน่นอนครับ
อืม อืม
อ๋อหมายถึงว่า
อืมอืม
คุณแม่ก็จะอธิบาย ชื่อที่มาของชื่อเราด้วยใช่ไหมคะ
อืม
โอ้อธิบายเลยครับเขาจะมีทุกอย่างของเขาที่เขาทำเขาจะวางแผนตลอด
งั้นวันหลังเราต้องเชิญคุณแม่มาพูดคุยบ้าง
เออนะ
ได้เลยฮะความยินดี
คุณแม่ก็คงปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะ
ฮะ
โอ้แน่นอนฮะแน่นอนจริงๆแม่เนี่ยต้องเรียกว่าตรงกับชื่อรายการที่สุดเพราะเป็นธรรมในใจ
เออ
ค่ะ
คือแม่เขาพูดคำหนึ่งซึ่งดีมากๆเขาบอกว่าจริงๆธรรมะเนี่ยมันก็เหมือนกับธรรมชาติคือมันอยู่ทุกที่
เออ เออ
ค่ะ
จริงๆบางครั้งคนเราไปวัดนานๆแต่ธรรมไม่เข้าไปในใจ
เออ อ๋อ
ก็เหมือนกับว่าเราโยนหินลงไปในน้ำ
อืม
ค่ะ
อืม
หินมันก็ไม่ซึมน้ำแต่เราเอาฟองน้ำโยนลงไปในน้ำฟองน้ำก็ซึมเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
อ่า
สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราไปวัดบ่อยแค่ไหนหรือเราไปปฏิบัติธรรมนานแค่ไหนนี่ไม่ได้ว่าพี่แบบนะที่ไปที่ดีแล้วนะ45
เออ
วันแต่หมายถึงว่า
นี่พี่ไม่ได้รู้สึกว่าพี่เลยนะ
ไม่ใช่
แต่ว่าถ้าพูดรู้สึกว่า
ทุกคนเลย ต้องรีบกันก่อนนะฮะต้องรีบกันก่อนเพราะว่าที่ไปเยอะๆเนี่ยดีแล้วเพียงแต่ผมไม่อยากให้เข้าใจผิดว่า
เออ
ค่ะ
ประเด็นหลักคืออยู่ที่คุณไปบ่อยแค่ไหนไม่
เออ
อืม
ผมว่าประเด็นหลักคือคุณเนี่ยสามารถรับธรรมที่อยู่ทุกวันเนี่ยได้มากแค่ไหน
ถูก
ผิดหวัง
อืม
อืม
รถติดหงุดหงิด
อืม อืม
อืม
แฟนทิ้งลูกโวยวายทำซอสหกใส่เสื้อ
อืม
อืม
รู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้ยิ่งกว่าวัดอีกเพราะจริงๆความหมายของวัดเนี่ยครับมันคือวัดใจ
อืม อืม
ที่เราไปวัดเนี่ยเราไปเพื่อวัดใจวัดว่าใจเราอยู่ระดับไหนแล้ว
อืม อืม
ถ้าเราไปวัดแต่ลืมวัดใจเราก็ไปวัดแต่ตัวแต่ใจไม่ได้ไปเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่แม่ทำให้ดูตลอดคือว่าธรรมะอยู่ทุกที่
อืม อืม
ถ้าเราไปที่ไหนแล้วใจเรามันถูกต้องนะครับเหมือนที่ปรัชญาเซนบอกว่า
อ่า
ธรรมะเซนปรัชญาเซนชนิดเดียวที่จะเอาขึ้นไปบนภูเขาก็คือปรัชญาเซนที่คุณจะนำลงมาจากภูเขาด้วยเข้าใจไหม
อืม ค่ะ
คือมันไม่ได้อยู่บนภูเขาอะมัน
เออ
อืม
อยู่กับเราเพราะฉะนั้นถ้าธรรมะเรามีนะครับอยู่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่ไหนเราก็สามารถที่จะเห็นธรรมได้เพราะ
ใช่
อืม
เราเห็นสิ่งที่อยู่ในตัวเราเนี่ยครับ
อืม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 พูดตรงๆเลยนะ
ใช่ใช่นะคะ ค่ะ
ตอนผมก็ไม่เข้าวัดอะ
ค่ะ
นะฮะแต่ผมคิดว่าธรรมะไม่ใช่วัดอะวัดอยู่ไปหมดเลยนะฮะ
อืม
อย่างที่โดยเฉพาะวัดอยู่กับเราทุกเดียวเนี้ยใช่ไหมครับนี่คือวัดอยู่กับเราละ
อืม อืม อืม
นะเมื่อไหร่ก็ตามเรามีสติ
แต่จริงๆวัดในที่นี้ที่ทั้ง
นะฮะ
พี่ภูเนี่ยเขาเรียกพี่ภูแล้วกันนะกับอ้ายเนี่ยหมายเข้าใจว่านั่นคือตัวธรรมะ
อ่า อ่าอ่า ครับ อ่า
นะไม่ใช่หมายถึงวัดที่มันมี
เป็นวัตถุ
วัตถุนะคะแต่หมายถึงว่าธรรมะตัวธรรมะเนี่ยมันอยู่ทุกที่อยู่ละ
อ่าฮะ แต่ว่าต้องพูดให้เข้าใจก่อนนะเดี๋ยวคนบอกว่ารายการธรรมะนี่แปลกๆไม่ให้คนเข้าวัดเข้าเถอะนะ
จ้า
ต้องครับ
ถ้าท่านไปแล้วท่านได้ธรรมะเพิ่มขึ้น
ใช่ ค่ะ
ความที่ท่านอาจจะมีธรรมะในใจมันน้อยนะครับไปแล้วเติมเต็มมันแต่ว่า
ค่ะ
ธรรมะไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นั่นอย่างเดียวไงครับใช่ไหม
คือต้องนำธรรมะมาใช้เอามาใช้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแขกรับเชิญของเราทุกคนที่พูดคุยกันมาแบ่งประสบการณ์กันก็คือนี่แหละค่ะเขาได้อะไรจากธรรมและที่สำคัญที่สุดเขาใช้ธรรมเนี่ยอย่างไรแล้วมันก็น่าสนใจมากเด็กหนุ่มอายุ
เอามาใช้ด้วยและอยู่กับเราครับ
24 ปี
อืม
นะคะที่แบบว่า สามารถจะนำ เรื่องราวทางธรรมกับทางโลกเนี่ยมาผสมผสานกันได้เพราะพี่ภูเนี่ยจบจิตวิทยา
ใช่ครับใช่จบจิตวิทยาซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับใจคนเหมือน
อืม
ค่ะ
ที่ชื่อของมันบอกนะฮะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งผมเนี่ยสนใจเรื่องจิตใจคนมาตั้งนานแล้วเพราะผมมองว่า
เออ
อืม
เอางี้เอาง่ายๆเลยนะฮะให้คุณอ้ายกับคุณแหม่มเนี่ยลองทายดูว่าผมกำมืออยู่เงี้ยสองข้างเนี่ย
ค่ะ
อืม
ผมจะแบมือข้างซ้ายหรือข้างขวาออกก่อนกันลองทายดูสิฮะ
อืม
ข้างซ้าย
อืม
ถามจริงๆพี่อ้ายว่ายังไงครับ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบนี่คือไม่ทราบถ้าถามจริงคือเมื่อกี้พี่แหม่มเนี่ยเดาถูกไหมฮะ
อืม ใช่
อืม
เราเนี่ยต้องเดาในสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวแค่นี้แต่รู้ไหมครับว่าเราสามารถจะคาดการณ์สุริยปราคาจันทรุปราคา
ค่ะ อืม อืม
อืม
ดาวหางได้เป็นร้อยเป็นพันปีโดยไม่ผิดพลาด
อืม
อืมอืม
ค่ะ
เรารู้เรื่องดวงดาวมากกว่ารู้เรื่องจิตใจ
อืม
ค่ะ
ดวงใจของเรานะครับ
ครับ
เออ
We know more about the moon than the mind
อืม
อืม
นี่คือคำที่ผมเชื่อมั่นมาตลอด
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยว่าเราศึกษามาเยอะแล้ว
อืม
อืม
เรามีกล้องจุลทรรศน์เรามีกล้องโทรทัศน์แต่ไม่มีกล้องไหนที่ส่องใจตัวเองได้
อืม ครับ
อืม
ยกเว้นกล้องที่ชื่อธรรมะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่าเฮ้ยสิ่งลึกลับที่สุดเนี่ยไม่ได้อยู่บนท้องฟ้า มันอยู่ในหัวของเราเองอยู่ในใจของเราเองก็เลยตั้งใจจะศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่อายุประมาณ15นะครับ14 15
ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับธรรมะนี่แหละจิตใจ
แล้วก็มาพร้อมๆกันจิตวิทยาจะมาก่อนธรรมะสักพักหนึ่งเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมจะสนใจศึกษานิยายวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับพออยากรู้พอรู้เรื่องนี้แล้วปุ๊บก็แบบตั้งคำถามแปลกๆแล้วว่าหุ่นยนต์เนี่ยเราเห็นหุ่นยนต์กันใช่ไหมฮะอาซิโมอะไรที่มันแบบทำอะไรได้ผมตั้งคำถามว่าโอเคหุ่นยนต์มันขยับได้มันทำได้หลายอย่างแต่หุ่นยนต์วันหนึ่งเนี่ยมันจะรักได้ไหมแล้วมันจะอกหักได้ไหม ผมแบบนี่คือตอนเด็กๆนะฮะแล้วผมก็เอาแล้วถ้างั้นแล้วมนุษย์กับหุ่นยนต์มันต่างกันยังไงล่ะใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ตั้งมาก็เลยทำให้ผมอยากเรียนจิตวิทยาเพื่ออยากจะรู้ว่ากลไกการทำงานของมนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นอย่างไร หลังจากนั้นก็ได้มาค้นพบว่าเอ้ยถึงแม้เราจะไม่สามารถจะร่วงรู้ไปได้ว่าหุ่นยนต์มันจะมีอารมณ์ได้หรือเปล่าและถึงแม้เราจะไม่สามารถอ่านใจได้เนี่ยนั่งกันอยู่ใกล้แค่นี้ผมอ่านใจพี่ไอ้กับพี่แหม่มไม่ได้ แต่ผมว่ามันมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการอ่านใจคนอื่นคืออ่านใจตัวเองครับ อ่านให้ออกว่าทำไมเราถึงต้องติดสิ่งเสพติดชนิดนี้ อ่านให้ออกว่าทำไมคนคนนี้มาทำให้เราทุกข์ได้มากกว่าคนอื่น และอ่านให้ออกว่าทำไมพ่อแม่ที่เคยทิ้งเราไปตั้งแต่5ขวบยังทำให้เรา เจ็บถึงบัดนี้และทำให้เราต้องไปทิ้งผู้ชายคนอื่นอีก50คน สิ่งเหล่านี้มันเป็นเขาเรียกว่ากลไกทางจิตวิทยาที่อยู่กับเราทุกวัน รู้ไหมครับว่าคนเราจริงๆแล้วที่เราทำให้คนอื่นทุกข์มากที่สุดเนี่ยเพราะเราทุกข์ คนที่มีความสุขจะไม่มีวันทำให้คนอื่นทุกข์เพราะว่าเขาจะอยากแค่แพร่ขยายหรือแบ่งปันความสุขแต่คนที่สร้างความทุกข์มากที่สุดคือคนที่มีความทุกข์มากที่สุดลึกๆแล้วผมก็เลยว่าเอ้ยถ้างั้นถ้าเราอยากให้โลกใบนี้มีความสุขเพิ่มขึ้นมีความสงบเพิ่มขึ้นแทนที่จะไปแก้ที่ policy หรือว่านักการเมืองเนี่ยมันก็ดีนะคนที่ทำแบบนั้นแต่ผมอยากจะแก้ที่ใจคนมากกว่าพอตัดสินใจตอนนั้นปุ๊บก็ได้คำตอบแล้วว่าเครื่องมือที่ดีที่สุดในการแก้ใจคนและปรับอารมณ์คนคือสิ่งที่เรียกว่าธรรมะครับ
วันนี้นี่คิดตอนอายุ15เหรอคะ
อ๋อประมาณไม่ฮะก็คิดมาเรื่อยๆฮะนี่ก็กลั่นกรองมากันกรองตอนนั้นก็แค่คิดว่าน่าจะใช่แล้วก็ลองมาเรื่อยๆครับ
ถ้าสนใจอย่างนั้นทำไมไม่เรียนทางด้านศาสนาหรือปรัชญาทำไมไปเรียนจิตวิทยา
คำถามดีมากพี่ไอ้
ค่ะวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะแขกรับเชิญของเราในนี้เป็นเด็กหนุ่มอายุ 24 ปีนะคะชื่อว่าขุนเขาสินธุเสน เขจรบุตรนะคะซึ่งหลายๆท่านก็ ชอบอ่านหนังสือเนี่ยนะเพราะว่า พี่ภูเนี่ยนะก็เป็นเด็กหนุ่มที่ชื่นชมน่าชื่นชมมากเลยทีเดียวนะที่เขามีคำถามแล้วเขาก็พยายามที่จะหาคำตอบแล้วเขาก็นำคำตอบนั้นแหละแล้วก็มาปฏิบัติ ไอ้นี่สุดยอดมากเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็ เรื่องของ ธรรมะเนี่ยนะคะคือหมายความว่าเราต้อง นำมาใช้ในชีวิตจริงให้ได้
ครับ
คนเราจะต้องการอะไรอ่ะอ้าย
ครับ
บางวันเห็นอ้ายไลน์มาหาแหม่มเนี่ยมาตื่นมาได้ไปอะไรอ่ะไปวัดใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เงียบสงบชีวิตต้องการอะไรมากกว่านี้อีก
ใช่
เนี่ย
คือวันนั้นที่ไลน์มาไอ้ตื่นตีสี่ตีสามไอ้ไปกราบพระมหาใหม่ และตอนนั้นอ่ะมันว่างแล้วมันโล่งแล้วมันสงบแล้วไอ้ก็คิดว่ามนุษย์มันต้องอย่างไอ้ต้องการอะไรมากกว่านี้อีกกับห่วงนาทีนั้นน่ะนะความสงบอ่ะยิ่งใหญ่ที่สุด
ค่ะ ใช่ในวินาทีนั้น
อ่า
แต่พอมาวินาทีนี้
ฮะ ก็ต้องการความสงบ <laughs> เดี๋ยวก็ไปหาความสงบก่อนครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องราวของคุณขุนเขานะคะยังมีอีก2สัปดาห์ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สุญญตาไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไร มันแปลว่าไม่มีความหมายในตัวของมันเองหมายความว่าความหมายของชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีอยู่ครับคนสร้างคือคุณ
คำตอบเหมือนในเรื่องเซนใช่ไหมที่อาจารย์ให้ไปถามว่าลูกศิษย์ทุกคนพรุ่งนี้ต้องมาตอบว่าให้ไปหาจิตใช่ไหมทุกคนตอบอธิบายจ๊ะมีอยู่คนหนึ่งร้องห่มร้องไห้อาจารย์ขอโทษนะอย่าโทษเขานะเขาหาทั้งคืนเขาหาจิตไม่เจอ
อ๋อ ไม่เจอ
<laughs> พระอาจารย์บอกนั่นแหละคนที่เจอแล้วจิต
ความจริงที่ว่าตัวตนเนี่ยคือสิ่งที่สมองของเราสร้างขึ้นมาเอง
อืม
และยิ่งเรามีอัตตายิ่งเรามีตำแหน่งยิ่งเรามีเงินเยอะเราก็ยิ่งตัวใหญ่
เออ
อืม
พอพื้นที่มันใหญ่
เออ
อืม
อุจจาระก็เลยมาติดได้เยอะใช่ไหมฮะ
แล้วอะไรทำให้พี่ภูแบบว่าทุกข์ถึงต้องแบบมาศึกษาธรรมะที่โอ้โหวัยรุ่นเลย
อืม
อกหัก
อกหัก
มันจะไปพลาดได้อย่างไร
อืม
อย่างไรนะ
อย่างไรนะฮะโอ้โห
ครั้งแรกอกหักครั้งแรกอะไรเงี้ยนะ
ครั้งแรกหรือเปล่าครั้งแรกครับ
อกหักหรือเปล่า <laughs>
ครั้งแรก